สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนนะครับที่เข้ามาชมการทำนายดวง ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดือนเมษายนนี้คือเป็นเดือนแห่งการ โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานนะ เนี่ย เริ่มต้นมานี่คือ งานดีอ่ะ แต่ผู้ใหญ่สนับสนุนผู้ใหญ่โปรโมทผู้ใหญ่ส่งเสริมนะครับราศีสิงห์ ในหน้าที่การงานดีนะครับได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เนี่ยถ้าเกิดเป็นความรักก็คือตอนนี้ยังโสดอยู่นะ เนี่ยโสดแล้วแบบว่าโอกาสมีแฟนน่ะยากด้วยช่วงนี้ นะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยแต่มันเด่นเรื่องงานนะครับหน้าที่การงานแล้วก็เรื่องการเงินด้วยการเงินดีนะครับ การเงินดีแต่ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะยังไม่นิ่งเท่าไหร่มีเงินเข้ามาเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าเอาเงินไปลงทุนต่อ เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ใครที่ทำอาชีพอ่าปล่อยเงินกู้เนี่ย เนี่ยรายได้ช่วงนี้คือได้มาจากการการปล่อยแล้วก็เก็บเงินเข้ามาจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับการเงินก็ยังดีนะครับแต่ว่ามันไม่มันไม่เสถียรเฉยๆเข้ามาจ่ายออกเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบแบบนี้นะ เนี่ยมันเด่นเรื่องหน้าที่การงานไงเนี่ย ใช้ความสามารถของตัวเองช่วงนี้ มีความสามารถอะไรงานออกมาใช้เนี่ยผู้ใหญ่เห็นเห็นแวว สนับสนุนโปรโมทการเรียนก็ถึงขั้นเป็นด็อกเตอร์ นะครับ ในช่วงเมษายนนี่คือมันเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในในหลายๆเรื่องนะครับ ยศตำแหน่งหน้าที่การงานการเรียนประกาศผลสอบเนี่ยมันมันก็มันก็จะได้นี่แหละ ได้ดีขึ้นนะครับไม่ไม่ผิดหวังเรื่องผลการเรียนแล้วก็การงาน ส่วนกิจการเนี่ยมันมันเด่นเรื่องงานอาหารน่ะร้านบันเทิงกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าอะไรเมษามันเป็นช่วงไฮซีซั่นการท่องเที่ยวมันเริ่มเปิดแล้ว นะครับเนี่ยใครที่ทำกิจการพวกนี้อยู่นะแฟชั่นเสื้อผ้าร้านเสริมสวยร้านอาหารผับบาร์กลางคืนเนี่ยโอ้โหแบบ รายได้เนี่ยเข้ามาเลยแหละอ่าลูกค้าจะเยอะมาก เนี่ยช่วงช่วงท้ายๆหน่อยช่วง กลางๆเดือนเป็นต้นไปเนี่ยหลังเทศกาลเนี่ยนะครับเนี่ย ชาวราศีสิงห์เนี่ยที่เป็นเจ้าของกิจการอยู่การงานคุณมันจะเดินหน้านะครับขยายกิจการการงานดีขึ้นน่ะอ่าเดินหน้าขึ้น ทั้งการเรียนการสอบเนี่ยจะดีนะครับหน้าที่การงานก็ยังมั่นคงอยู่นะครับการเงินก็ยังดีอยู่มั่นคงนะครับ โชคลาภยังไม่มีนะชาวราศีสิงห์นะครับ ก็ถ้าอยากจะมีโชคหรือก็ต้องอาศัยคนอื่น จะไม่ได้เกิดกับตัวเองนะ นี่คือการทำนายโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล อะไรที่ดี ก็ขอให้ซึมซับเข้าไปนะครับอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับเพราะว่าพื้นดวงคนเรา มันไม่เหมือนกัน นะ ทายว่าดีนี่ก็ใช่ว่าจะดีทุกคนนะใช่ทายว่าไม่ดีเนี่ยใช่ว่ามันจะไม่ดีทุกคนนะครับ ก็เอาไปเป็นแนวทางข้อคิดเตือนสติก็พอ